ทำประกันรถยนต์แบบผ่อนนะผ่อนยังไม่หมด แต่เกิดเหตุชนนะครับและต้องการเข้าซ่อมและจะต้องเคลมประกันเนี่ย เคลมได้ไหมนะครับถ้าเรายังผ่อนไม่หมดนะฮะ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ12พฤศจิกายนนะครับ2566ครับผม มีพี่น้องทางบ้านนะครับหลายท่านนะครับที่ติดตามทักทายเข้ามาสอบถามเรื่องการผ่อนประกันรถยนต์อยู่นะฮะ จะผ่อน10เดือนนะครับกรณีขอเป็นประกันชั้น1ป .1 นะครับหรือ6เดือนป .2 นะครับหรือ2เดือนป .3 หรือบางบริษัทก็10เดือนป .1 8เดือนป2พัดนะครับหรือ6เดือนป .3 นะครับ อันเนี้ยชั้น3นะ ถ้าเรายังผ่อนยังไม่หมดเนี่ย เราเกิดเหตุแล้วเราจะต้องการเคลมประกันเนี่ย เราจะต้องไปเคลียร์ ค่างวดให้หมดก่อนไหมนะครับมีคนสงสัยอยู่เหมือนกันนะ คำตอบคืออย่างนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องไปเคลียร์ค่างวดที่เหลือที่เรายังไม่ได้ผ่อนนะ แต่ งวดการผ่อนเราอย่าค้างเท่านั้นเองนะครับเช่นเราผ่อน10งวดนะฮะเราทำประกันชั้น1ไว้ผ่อนไปแล้ว5งวดนะครับตอนนี้อยู่งวดที่6แล้วงวดที่6เนี่ย เราค้างไว้หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเราค้างเนี่ย เราจะเคลมไม่ได้ นะครับ ทำไมถึงมีโอกาสที่จะเคลมไม่ได้เพราะว่า ตอนที่เราทำสัญญาผ่อนเนี่ยเราซื้อประกันแหละคือ ตัวในหน้าบริษัทในหน้าที่เขาขายประกันเนี่ย เขาก็ เคลียร์เรื่องเบี้ยประกันให้เรากับบริษัทประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองเขาก็ออกกรมธรรม์และให้ความคุ้มครองเราตั้งแต่งวดแรกที่เราจ่ายแล้วเราได้หลักฐานความคุ้มครองหรือว่ากรมธรรม์มาแล้ว นะครับแล้วเราก็จะมีอีกสัญญาตัวหนึ่งนะที่ทำสัญญาผ่อน ทีนี้ไอ้ตัวสัญญาผ่อนเนี่ย มันก็จะมีอีกใบหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นใบ ขอยกเลิกหรือขอเวนคืนกรมธรรม์ นะครับบริษัทที่เราผ่อนเขาอยู่เนี่ยเขามีสิทธิ์ครับที่จะส่งเอกสารตัวนี้ไปขอยกเลิกกรมธรรม์หากเราผิดนัดชำระ นะครับ คือความคุ้มครองเนี่ยก็เหมือนเราจ่ายปกติทั่วไปเหมือนเราทำประกันทั้งปีทั่วไปแหละนะครับเราก็คุ้มครองปกติถ้าเราไม่ค้างชำระเขานะครับและมันก็ขึ้นอยู่กับบริษัทกำหนดนะว่าค้างกี่วันเขาถึงจะส่งใบขอเวนคืนหรือยกเลิก นะครับถ้า เหตุที่เกิด ยังไม่ได้มีการขอเวนคืนหรือยกเลิกเนี่ยกรมธรรม์ยังให้ความคุ้มครองปกติอยู่ยังไม่มีการขอ ยกเลิกหรือเวนคืนกรมธรรม์ใดๆยังได้รับความคุ้มครองอยู่นะฮะแต่ว่าอย่าเสี่ยงครับ พูดง่ายอย่าเสี่ยงผิดนัดการผ่อนงวดละกันนะครับพูดง่ายๆนะครับ ผ่อนไม่ครบก็เคลมได้นะครับแต่ว่า อย่าผิดนัดจน บริษัทในหน้าที่เราผ่อนด้วยเนี่ย เขาจะต้องส่งเอกสารยกเลิกไปที่บริษัทประกันภัยถ้ากรมธรรม์ถูกยกเลิกหรือเวนคืนแล้วเนี่ยนั่นแหละหมายความว่า ความคุ้มครองของคุณถูกระงับความคุ้มครองทันที หมด มาขาดผลบังคับความคุ้มครองทันทีเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องผ่อนให้ครบทุกงวดครับแต่อย่าค้าง การชำระเท่านั้นเองในสัญญาก็คือถ้าเราไม่ค้างการชำระ เราเคลมได้ปกติ แล้วเคลมกับบริษัทประกันไปนะครับ นะฮะแต่การผ่อนที่เหลือเนี่ยเราก็ผ่อนกับ บริษัทในหน้าไปนะครับประมาณนี้นะครับเราไม่จำเป็นครับที่จะต้องไปเคลียร์งวดที่ผ่อนทั้งหมดกับบริษัทนั้น นะครับ บริษัทในหน้าที่เราซื้อประกันผ่านเขา หรือผ่อนผ่านเขานะครับ แล้วเราผ่อนเนี่ย 0% ด้วยนะเอาเบี้ยประกันนี่หารจำนวนเดือนที่เราต้องการผ่อน นะครับใครสงสัยข้อมูลนะเรื่องของการผ่อนประกันรถยนต์ป.1 2 ป.1 ชั้น 2 2 พัดชั้น 3 3 พัดเนี่ยนะครับ สอบถามได้นะครับแล้วก็มีให้เลือกนะครับหลายๆบริษัทนะตามความคุ้มครองนะฮะ ที่เราต้องการที่เรามั่นใจว่าบริษัทประกันภัยไหนเนี่ยที่จะคุ้มครองประกันรถยนต์เรา ได้อย่างดีแล้วก็บริการเราอย่างดีอันนี้อยู่ที่เราตัดสินใจแล้วก็เทียบราคาได้นะครับ สอบถามได้นะใครที่สงสัยเรื่องนี้นะครับ สรุปว่าผ่อนยังไม่หมดก็เคลมได้แต่มีแต่อย่าค้างอย่าผิดนัดชำระ ค่างวด ของผ่อนประกันรถยนต์เพียงเท่านั้นเอง ถ้าผิดนัดแล้วก็อย่าผิดนัดจนให้ถึงเขาต้องส่งเอกสาร บอกยกเลิกหรือเวนคืนกรมธรรม์นะครับเพราะการเวนคืนกรมธรรม์คือการยกเลิกสัญญาความคุ้มครอง เท่านั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพประกัน รถยนต์ประกันทุกอย่างนะฮะคำว่าเวนคืนคือ การ หยุดสัญญา แล้วขอมูลค่าที่เหลือเนี่ยกลับมาที่มีมูลค่ากรมธรรม์ที่เหลือกลับมาที่มี นะครับถ้าเขา เอกสารที่เราเซ็นไว้เขาตั้งแต่แรกนะครับถ้าเราผิดนัดเขามีสิทธิ์ส่งเข้าบริษัทแล้วก็กรมธรรม์เรา ขาดผลบังคับโดนระงับความคุ้มครองได้ครับสงสัยข้อมูลทักเข้ามาสอบถามนะครับประกันรถยนต์ ประกันต่างๆหรือประกันชีวิตประกันสุขภาพสอบถามได้ครับสวัสดีครับ